อยากที่จะ สัมผัสกับปากของชิออน ปากของคุณน้าคนนี้ มากกว่านี้ ไหมคะ
ไม่นะไม่นะไม่นะ ฉันยังไม่ได้เตรียมใจเอาไว้เลยนะ
น่ารักจังเลยค่ะ เวลา
まさか。
นะคะ ขอบคุณคุณนิกิ หนูนิกิ คุณนาครับเป็นคนที่เล่าร้อนที่สุดไปเลย รักที่สุดเลยครับ จริงเหรอคะ จะรักคุณนาจริงๆเหรอคะ จะดูแล คุณนา คนนี้จริงๆเหรอคะ <laughs> นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ เรา จะยังไปต่อได้ไหมคะคุณหนูนิกิ
Oh my god!
อยากเล่นนะคะ นะอยากเล่นนะคะ
Emotional damage.
จะรับเลี้ยงคุณนะ จริงๆเหรอคะ จะไหวเหรอคะ นาน่ากินเยอะนะ น่ารักจัง ว่าแต่ เราดูไม่ไหวกันแล้วเหรอคะ คุณน้าคะขอโอโอหน่อยค่ะช่วงนี้ขาดกำลังใจ หนูนิกิคะ โอโอนะคะเด็กดี ช่วงนี้เหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าอะไรที่มันเหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวคุณน้า คอยให้กำลังใจ ช่วยเพิ่มกำลังเยอะๆเลยค่ะ แต่บางที เราก็อาจจะต้อง มาเสียกำลังด้วยกันบ้าง เราจะไหวไหมคะ อยากเล่นกับคุณน้า ทั้งคืนเลยครับ อยากเล่นแบบไหนดีคะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
อยากเล่น สนุกสนุกแบบเมื่อก่อน หรือว่า อยากเล่นแบบ ผู้ใหญ่ดีคะ แบบที่ผู้ใหญ่เขาเล่นกันนะ แต่ว่าเขาน่ะเล่นกันทุกๆส่วนเลยนะคะ ทั้งส่วน บน ส่วน ออก ส่วนล่าง เราน่ะจะไหวเหรอคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณน้าน่ะ นำให้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ก็จะทำให้หนู รู้สึกดีไปทั้งตัวเลยค่ะ อยากจะทำให้ ติดคุณน้าคนนี้จังเลยนะ อยากจะให้ เล่นด้วยกัน ทั้งวัน ทั้งคืนหนุ่มๆอย่างเราเนี่ยคงแรงเยอะน่าดู น่าอิจฉาจังเลยนะคะ ไม่สนใจมาใช้ แรงนั้น กับน้า ขอบคุณโดเนท จากคุณนิกินะคะ น่ารักแบบนี้ผมใจอ่อน อย่าลงแบบนี้เราทั้งคืน ทั้งคืนจริงเหรอคะ
ใครไว้ก็ไปก็น่ารักไม่ไหวละใจอ่อน
มันล้นมือค่ะล้นมือจริงเหรอคะ หนูน่ะยังไม่ลอง เข้ามาจับเลยนะ
You know I can't move on วนอยู่อย่างนี้จนไม่ได้นอน